สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับการรายงานพยากรณ์อากาศบริเวณภาคอีสานตอนล่าง จากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกันในวันที่ 13 กรกฎาคม 2564กับ15พี่น้องไปติดตามลักษณะอากาศของบ่ายมื้อนี้ค่ะว่ามีลักษณะอากาศเป็นแนวใดแน่ ค่ะจากแผนที่อากาศค่ะกสิมีหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศจีนค่ะ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมอ่าวไทย ทะเลอันดามันของประเทศไทยค่ะ ลักษณะแบบนี้ค่ะเฮ็ดให้เกิดฝนฟ้าคะนองในระยะนี้ค่ะ ค่ะสำหรับการคาดหมายลักษณะอากาศของมื้อนี้บริเวณภาคอีสานตอนล่างของเฮามีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ และก็มีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อำนาจเจริญ และอุบลราชธานีค่ะ ส่วนลมก็เป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลมอยู่ที่ 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดของมื้อนี้นะคะอยู่ที่ 32-35 องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดเช้ามื้ออื่นนะคะอยู่ที่ 23-25 องศาเซลเซียสค่ะ ค่ะสำหรับการคาดหมายลักษณะอากาศ 7 มื้อข้างหน้านะคะ ระหว่างวันที่ 14 ถึง 19 กรกฎาคมนะคะ บริเวณภาคอีสานตอนล่างของเฮาค่ะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ถึง 70 ของพื้นที่ ลมเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลมอยู่ที่ 10 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งนำค่ะ คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดในช่วงนั้นค่ะอยู่ที่ 30 ถึง 35 องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงนั้นนะคะอยู่ที่ 23 ถึง 26 องศาเซลเซียสค่ะ ค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะระมัดระวังอันตรายที่จะเกิดขึ้นจากฝนฟ้าคะนองนำเด้อค่ะ และก็ฝากติดตามข้อมูลข่าวสารจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนำค่ะมื้อนี้กฤษดาวงศ์สวัสดิ์ขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนพ้อกันใหม่มื้อหน้ามื้อนี้สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน